สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ ช่างละ วันนี้เราจะมาเจอรถคันนี้ครับ วีกู้แชมป์สองพันห้า นะครับ เดิมๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ modify เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้เป็นของชาติคอกซิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าชาติคอกซิ่งได้ทำอะไรในรถคันนี้ไปบ้าง โอเคครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมชาติคอฟฟิ่งจะมารีวิวรถวีโก้แชมป์เครื่อง สองพันห้า อัพสเต็ป สามพัน นะครับ วันนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้ ครับในส่วนของฝารับลมก็เป็นงานไต้หวัน งานไต้หวันนี่จะเอาเอามาหุ้มสติ๊กเกอร์เอาเป็นเป็นดำล้วนมาแล้วก็หุ้มสติ๊กเกอร์เอา เพราะว่าใส่คาร์บอนแล้วท่ออินเตอร์หลุดมาฟาดแตกหมดอะ ใส่บูทเยอะ ข้างในเครื่องก็จะมี มีข้อมีก้านมีลูกสูบอัพเป็น สามพัน ยกของ สามพัน มาใส่เลย แล้วก็จะมีแทงฝา มีวาล์วมีแคม คือยกของ สามพัน มาใส่เลย เพิ่มเติมคือแยงฝาเพิ่ม โดยพี่ตั้มมอนเตอร์ช่างตั้มมอนเตอร์ ทำให้ ครับ แล้วก็จะมี ชุดอินเตอร์ของพี่นนท์พี่นนท์เทอร์โบ แล้วก็จะมี ปั๊มโยงปั๊มโยงนี่เป็นของช่างแจ็คบางยะแพรกแล้วก็เป็น ชุดไฟชุดไฟนี่เป็นของ ดี แม็ก modify โดยช่างตั้มมอนเตอร์สามโคก ครับ ตาก็จะเป็นประมาณนี้
เทอร์โบครับ
ครับเทอร์โบก็จะเป็น ปากสี่หก ของพี่ตั้มมอนเตอร์ สรรหาให้ ครับ
หลังจากใส่เทอร์โบก็มาใส่ดอกเห็ดหนึ่งชุด
มา ดอกเห็ดก็จะดึงดึงฟองน้ำออกแล้วใส่เป็นมุ้งลวดเอามุ้งลวดโมใส่เอา
ครับผม
ครับ
ต่อไป
ครับ
ตัวนี้ตัวอะไรครับ
อันนี้จะเป็น regulator ปั๊มติ๊ก ครับ
ช่วยอะไรครับ
นี่ปั๊มติ๊ก แล้วก็จะมีเพิ่มเติมระบบน้ำมันเข้ามานะครับเพราะว่าเป็น regulator
เป็น regulate เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอเค
ตัว
ต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้าพัดลมไฟฟ้า หนึ่งคู่ ใบคู่หนึ่งคู่ ครับแล้วก็จะมีสวิตช์ burn หนึ่งตัว เอาไว้เวลาจริงๆขำๆกัน
อ่าตัวนี้ของแท้ไหมครับ
ของแท้ครับพี่
โอเคครับอันนี้คือในห้องเครื่องนะครับ
ครับของแท้ ครับ เก็บใช้งานบ้านๆ
มันบ้านนะครับ
บูทก็จะห้าสิบห้าปอนด์บูท ใช้บูท
บุญมาเท่าไหร่ครับ
บูทตอนนี้ใช้อยู่ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแล้วมาครับ
ครับ มาอยู่ประมาณสามร้อยนิดๆครับผม
โอเคครับ
ครับในส่วนล้อแม็กก็จะเป็นของงานเม้งเอ็นไฟนะครับตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นงานแต้มแดงตัวนี้ หน้าก็จะอยู่ประมาณเก้าเก้าครึ่งหลังก็จะสิบครึ่ง ครับใส่ยางยางหน้าก็จะเป็น เบอร์สองสี่ห้าสี่สิบเป็นยางหน้าข้างหลังก็จะสองเจ็ดห้าสี่เอ่อสามห้าครับผม อ่าจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ล้อหลังก็จะเป็นสองเจ็ดห้าสามห้านะครับแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์ใส่อะแดปเตอร์เพราะว่า ผมชอบแบบยืดๆล้อหลัง อืม
อ่าแล้วหน้าโหลดกี่นิ้วหลังโหลดกี่นิ้วครับ
ข้างหน้าข้างหน้าจะสามนิ้วสอดนะฮะข้างหน้าจะใช้สามนิ้วสอดแล้วข้าง ข้างหน้านี่สี่นิ้วครับใช่
สี่นิ้วใช่ไหมครับ อ่าสี่นิ้วแล้วด้านหลังครับ
ครับข้างหลังจะสามนิ้วสอดนี่สามนิ้วอย่างนี้นะเนี่ยนี่ตัวนี้สอด เพราะว่าเราใช้งานเผื่อบรรทุกหน่อย
นี่ครับ วีโก้แชมป์บ้านๆนะครับ แต่ไม่ธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ
ภายในก็จะมี มีวัดบูธ มีวัดบูธแล้วก็
อันตรเกต
มอเตอร์เกตหนึ่งตัวครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็จะมีมีกล่องคันเร่ง ครับกล่องคันเร่ง
ของคันเร่งเคนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็
ของอะไรครับ
กล่องคันเร่งเป็นของ
อีซียู ครับ
อี ซี ยู ครับตัวเก้าระดับ
ครับผม
ครับผม
ตัวนี้ครับ
ครับตัวนี้จะเป็น วัดแรงดัน
วัดแรงดันนะครับ
วัดแรงดันนะครับแล้วก็มีวัดแรงดัน
ตัวนี้มีกล่อง คันเร่งไหมครับคันเร่งไฟฟ้าไหมครับ
อันนี้อันนี้มีครับเป็นของ อี ซี ยู ครับตัวนี้
อ๋อโอเคครับ
ครับ
พวงมาลัยของอะไรครับ
พวงมาลัยจะเป็นของนาดี้ ไทเทดาดี้เอ่อ นาดี้ครับผมเนี่ย พวงมาลัย
เปิดกุญแจดูดิฟฟี่หน่อยครับ
ดิฟฟี่ดิฟฟี่ยังไม่ได้ต่อไว้นะพี่หนุ่ม ในส่วนด้านเครื่องเสียงก็จะเป็นจอของ Pioneer Pioneer รุ่นรุ่นสองเจ็ดห้า บี ที นะครับแล้วก็จะมาใช้ปีเป็นของ Formula เป็นปีตองแปดครับผม ปีตองแปดแล้วก็ ส่วนแอมก็ใช้ของ Class D แอมเป็น Class D ครับ Class D แล้วก็จะมีคาปาหนึ่งตัวครับ คาปาหนึ่งตัว แล้วก็เป็นสิบสองนิ้วครับ สิบสองนิ้วใช้เมเด็กร้อยแปดสิบ ครับ
ชุดข้างประตูครับ
ครับจุดข้างประตูก็จะเป็น จุดข้างประตูก็จะเป็นของลิเตอร์ ลิเตอร์มาจากร้าน เอส ซี คาร์ดิโอ ครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เรียบๆสายบานๆใช้งานครับ นี่นี่มีขี้โกงอีกอยู่ใต้ท้อง
มีอะไรครับ
นี่นี่นี่ นี่ขี้โกงไม่ใต้ท้อง <laughs> ดอกลำโพง นี่ครับนี่นะแต่ข้างหน้าจะใช้ของเป็นของคิงคอง ยกหน้าคิงคอง
ด้านหน้าโชว์เป็นของคิงคองคิงคองยี่ห้ออะไรวะ
เอ เรียกกันคิงคองเนี่ยภาษาในกลุ่มเราเนี่ย
อันนี้ก็มีกระจก
ครับ
เป็นของอะไรครับ
กระจกเป็นของครับ กระจกครับงานทั่วไปนี่นะครับในซื้อในตลาด แล้วก็มีนี่ มีนี่นี่ขาดไม่ได้นี่ขวัญใจ ผมไม่ทำแล้วใครจะทำปะโทนี่ <laughs> ส่วนกล่องไฟนี่ก็เป็นของ ดี แม็ก เลยนะฮะใช้กล่องใบเดียวโดยการ remap เอาเพียวๆนะครับ ใช้เป็น ยู สี่ เพราะว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนขาคันเร่ง
ครับทำไมมันเขียน ยู สาม ครับ
อ๋ออันนี้รอยรอยเขียนไว้รอยเป็นกล่องสตาร์ท
อ๋อ อ๋อจริงๆมัน ยู สี่ ใช่ไหมครับ
ครับ ยู สี่ เป็น ยู สี่ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็น ไส้เกียร์ก็จะเป็นของ โอ เอส นะครับ ไส้เกียร์ โอ เอส แล้วก็เฟืองท้ายก็เฟืองท้ายก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง ไล่ step นี้ step นี้จะด้อยวีโก้เรานี่จะด้อยกว่า ดี แม็ก ไล่ step เนี้ย ไล่ ดี แม็ก ทันแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าจะเป็นยังไงชุดไฟ ดี แม็ก วีโก้ สามพัน สตาร์ทให้ฟังเลยครับเพื่อนๆ เปิดรอบไม่สูง เปิดรอบไปหกพันห้าร้อยรอบ ต้องเริ่มนานนึง ครับส่งท้ายก็ ถ้าเพื่อนๆอยากทำรถสไตล์ซิ่งๆแรงๆก็ เข้าไปได้เลยครับอู่ตั้มมอนเตอร์ ตั้มมอนเตอร์จะอยู่สามโคกตรง อบตบ้านปทุมเช็คอินไปตรงอบตบ้านปทุมก็จะมีเบอร์โทรเบอร์โทรก็จะศูนย์แปดเจ็ด ห้าสามหก หกห้าสามแปดนะครับเบอร์โทรพี่ตั้มนี่ถ้าเพื่อนๆสนอกสนใจก็เข้าไปได้เลยครับสอบถามได้ราคาไม่ไม่แรง พี่ตั้มใจดีครับผม
โอเคครับสุดท้ายนี้ คลิปนี้ขอฝากชาติโคตรซิ่งไว้ด้วยนะครับกับ อะไรครับ
วีโกแชมป์
วีโก้แชมป์ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วครับสามพันห้า
เครื่องสอง เครื่องสองพันห้าอัพสามพัน
เป็นสามพันแล้วนะครับ
ครับผม
ฝากติดตามฝากดูกันด้วยนะครับว่า คลิปต่อไปจะเป็นยังไงหรือว่ามีอะไรให้ ลูกเพจได้ดูกันนะครับ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ